5 ความคิดแปลกๆของ Highlight This Book นะคะ อยากจะบอกว่าเล่มนี้คือเราชอบมากๆ แล้วจบไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ขออนุญาตเกริ่นนิดนึงก่อนที่เราจะไปเข้า 5 ความคิดแปลกๆเนาะของแบรนด์ Innocent นะคะ หนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือของแบรนด์ Innocent ซึ่งแบรนด์ Innocent ไม่รู้ว่าทุกคนรู้จักหรือเปล่า แต่ถ้าใครได้ไปยุโรปนะคะ ไปเที่ยวเนี่ยจะเห็นมันจะมีแบรนด์สมูทตี้หนึ่งที่ดังมากๆ และทุกที่มีขายเหมือนกันหมดนะคะ แล้วขายดีมาก แล้วแบบรสชาติดีด้วย คือเราอะไปเจอตอนที่เราไปอยู่มอลตา แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นเที่ยวเนเธอร์แลนด์ อิตาลี สวิส ก็จะเจอนะคะแบรนด์ Innocent เราชอบสีเขียวมากๆ ไม่รู้ว่าทุกคนชอบสีอะไรลองคอมเมนต์มาบอกกันนะคะ คือความ unique ของ Innocent มันคือ unique จริงๆ มันคือแบบมีความแบบ มันจะมีคนคิดแบบนี้จริงๆหรอวะนะคะ ไปเริ่มต้นที่อันแรกกันเลยค่ะทุกคน 2 ถังกำหนดชะตาชีวิตค่ะทุกคนนะคะ คือเขาเนี่ยนะคะใช้ถัง 2 ถังนะคะเพื่อทำการโหวตนะคะ เพราะตอนนั้นนะเขายังตัดสินใจไม่ได้ว่าเขาจะควรลาออกจากงานเนี่ยมาทำแบรนด์สมูทตี้ดีไหม หรือควรทำงานอยู่ อยากจะบอกว่าเจ้าของเนี่ยมีทั้งหมด 3 คนนะคะ แล้วก็เป็นเพื่อนกันเนาะ คือตอนนั้นตัดสินใจไม่ได้ว่าควรดีไหมหรือไม่ควร คือมันคิดนานมากๆอะทุกคนอยากจะบอกว่าแนวไอเดียนั้นนะคิดตั้งแต่เราเกิดนะคะ 1998 นะคะ เป็นแนวไอเดียที่แบบเหมือนคุยกับเพื่อนว่าเราจะทำดีไหมหรือไม่ทำนู่นนี่นั่น แล้วมันตัดสินใจไม่ได้อะจนกระทั่งนะคะเขาได้เหมือนจัดงานดนตรีเนาะ จัดงานดนตรีขึ้น จัดอีเวนต์ขึ้นนะคะ แล้วเขาก็เลยมีความคิดพิเรนพิเรนนะคะ ก็เลยเอาถัง2ใบเนี่ยนะคะ ถังใบหนึ่งเนี่ยเขียน yes กับอีกถังใบหนึ่งเนี่ยคือ no เนาะ ก็ให้คนแบบโยนแบบของโหวตลงมา เป็นการแบบโหวตจากทุกคนนะทุกคนมันคล้ายๆ step บ้านเราที่แบบนั่งนับมือปะจำจีมะเขือเปาะแปะหรือแบบเราตัดสินใจอะไรไม่ได้แล้วขออนุญาตใช้ดวงแล้วกันก็เป็น feel นั้นเลยอะทุกคนคือมันดูแบบ มันมีแบบนี้จริงๆด้วยแล้วท้ายที่สุดนะคะ คะแนนโหวตอะก็ yes มากอยู่แล้วเนาะก็คือ ถังที่เขียนว่า yes เนี่ยใช่เนี่ยนะคะ มีคะแนนโหวตมากกว่า เขาก็เลยตัดสินใจออกจากงานเพื่อมาเริ่มต้นทำแบรนด์สมูทตี้ปัญหามันยังไม่จบค่ะทุกคนหลังจากที่เขาได้คะแนนในถัง yes ที่มันมากกว่าอยู่แล้ว แล้วเขาแบบว่าเฮ้ยยังคิดไม่ออกอีกยังมีความลังเลว่า ฉันควรจะลาออกมาทำงานดีไหม เขาเลยใช้การตัดสินใจที่ชาญฉลาดมากๆเลยค่ะทุกคนใช้เหรียญเสี่ยงทายค่ะ <laughs> คือสมัยนี้เขาอาจจะแบบ Data ประมวลข้อมูล ฉันใช้เหรียญเสี่ยงทายค่ะทุกคน เขาบอกว่าถ้าสมมติออกหัวเนี่ยให้กลับไปทำงานเหมือนเดิม แต่สรุปแล้วทุกคนรู้ไหมว่าแบบเหมือนเขาจะได้เป็นแบบแบรนด์ดังจริงๆ เหมือนเขาจะประสบความสำเร็จทางด้านนี้จริงๆ เหรียญนั้นออกก้อยทั้ง3ครั้งเลย นะคะ แล้วเขาก็เลยแบบว่าอ่ะโอเค ในเมื่อเหรียญนี้นะคะ เป็นเหรียญที่เปลี่ยนชะตาชีวิตของเขาจริงๆ เขาก็เลยเก็บเหรียญนั้นไว้นะคะ แล้วก็ติดไว้ข้างกำแพงของบริษัทนะคะ ภายในปีแรกเนี่ยที่เขาตัดสินใจอะไรเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยยังไม่ได้ เขาก็จะใช้เหรียญนั้นน่ะในการเสี่ยงทายหรือในการตัดสินใจทุกคนนะคะ ก็สำหรับบริษัทไหนนะคะ มีไอเดียอะไรที่ตัดสินใจอะไรไม่ได้สักทีก็ลองใช้เป็น2ไอเดียนี้ก็ได้นะคะ <laughs> แหวกแนวปะแปลกจริงทุกคนแต่มันเป็นแปลกความแปลกแบบว่าเรื่องจริงเหรอวะแต่เราเชื่อว่าจริงเพราะว่าทุกอย่างของเขามันดูแบบ มันดูแหวกแนวไปหมดเลยอะตั้งแต่แบรนด์ตั้งแต่อะไรคืออยากให้ทุกคนไปซื้อมาอ่านมันเป็นเล่มหนึ่งที่คุณอ่านจบแล้วคุณจะแบบขอบคุณที่ได้อ่านจริงๆในเมื่อแบบการเริ่มแบรนด์กับเพื่อนเนาะมันก็ต้องมีอะไรที่ให้ทำเยอะแยะหลายอย่างเนาะเริ่มแบบเหมือนเท่ากับศูนย์เลยอะทุกคนเขาก็เลยมีกฎ5ข้อนะคะกฎ5ข้อนี้นะคะเขาไว้ในเรื่องของการเขียนกลยุทธ์จุดมุ่งหมายหน้าที่ที่จะต้องทำนะคะหรือว่าบางเรื่องแค่แบบการซื้อของเพราะว่าการทำสมูทตี้มันต้องซื้อของเนาะก็จะใช้กฎ5ข้อนี้เสมอนะคะข้อแรกทุกคนสามารถจำได้แค่เรื่องเดียวนะคะข้อที่2ถ้าทำไม่ได้พวกเขาคือคนโง่นะคะข้อที่3คนส่วนใหญ่จะจำได้3เรื่องนะคะข้อที่4ไม่มีใครจำได้เกิน5เรื่องข้อที่5นั่นคือกฎ5ข้อ แก <laughs> มันก็แบบ มันจะมีหนังสือแบบนี้จริงๆเหรอวะ แล้วมันก็ สนุกดีบางคนเริ่มจะเกาหัวแล้วนะว่าอันนี้ข้อที่3แล้วจะมีอันไหนที่ใช้ได้จริงบ้างมาข้อ4กันบ้างนะคะข้อนี้ใช้ได้จริงแน่นอนนะคะมันเป็นการทดสอบค่ะว่าเราพร้อมที่จะทำ business หรือยังนะคะเขาเนี่ยให้ไอเดียมาแล้วมันเป็นอันนึงที่เรารู้สึกว่า ก็จริงว่ะคือมันเป็นการดูตัวเองนะคะสมมติบางคนเนี่ยตอนนี้กำลังคิดนะคะหรือหลงกลเข้ามาดูคลิปนี้แล้วอยากมีแผน business ของตัวเองอยากจะทำธุรกิจเป็นของตัวเองเนี่ยแล้วยังไม่รู้ว่าตัวเองพร้อมหรือยังนะคะนอกจากใช้กระบวนการที่ผ่านมาแล้วนะคะ แต่ยังรู้สึกว่ามันยังตอบโจทย์ไม่ได้ ลองสังเกตตัวเองดูว่าหลังจากที่คุณเลิกงานมาเนี่ยหรือว่าในเวลาว่างของคุณเนี่ยคุณทำอะไรนะคะ คือเขาบอกว่าถ้าคนที่พร้อมที่จะทำธุรกิจจริงๆพร้อมที่อยากจะมีแบบ business ของตัวเองจริงๆแล้วนะคะคือหลังจากเลิกมาจากงานเนี่ยนะคะคุณควรที่จะใช้เวลานั้นอะไปกับการ plan business นะคะทำ business plan ต่างๆกลยุทธ์ต่างๆศึกษาข้อมูลต่างๆหรืออ่านเรื่องตัวเลขต่างๆที่เกี่ยวกับ business แต่ถ้าตัวคุณเนี่ยกลับมาจากที่ทำงานแล้วยังแบบว่าดูหนังดูทีวีไปเรื่อยเปื่อยทุกวันทุกวันโดยที่ ในหัวมีความคิดว่าฉันอยากจะไปทำฉันอยากมี business เป็นส่วนตัวฉันอยากมีแบรนด์เป็นส่วนตัวแต่ถ้าพฤติกรรมของคุณยังแบบทำแบบนั้นอยู่อ่ะก็อาจจะยังไม่พร้อมที่จะทำ business นะคะถ้าคุณอยากจะทำ business คุณก็ต้องปรับ routine ของคุณแล้วก็ปรับความพร้อมของคุณด้วยนะคะจริงๆก็เริ่มได้เลยค่ะทุกคนมาถึงเรื่องที่4กันบ้างนะคะเราชอบข้อนี้มากๆเลยนะคะคือการทดสอบกับคุณยายการทดสอบกับคุณยายเนี่ยนะคะคือการที่คุณต้องสามารถอธิบายไอเดียธุรกิจหรือวิธีการเอาชนะคู่แข่งด้วยประโยคง่ายๆที่คุณยายสามารถเข้าใจได้อันนี้นะคะมันคือวิธีเดียวกับที่ฮอลลีวูดเขาใช้นะคะคือพวกผู้บริหารหนังภาพยนตร์ที่จะขายให้กับสตูดิโอต่างๆเนี่ยนะคะคือการ นำเสนอภายในลิฟต์เนาะหรือเรียกนะคะว่า elevator pitch ก็คือการ pitch เนาะการขายในลิฟต์เนี่ยแหละนะคะคือต้องอธิบายไอเดียเนี่ยให้ได้ภายใน 30 วิทุกคนนะคะและเขาก็จะใช้นะคะในหลักการอันนี้ตลอดเลยนะคะคือการอธิบายแบบพวกแผนธุรกิจไอเดียประมาณ 3 ย่อหน้าหรืออะไรที่มันยากๆเนี่ยทำยังไงให้คุณยายเข้าใจทำยังไงให้คุณยายรู้ว่าเขาเนี่ยจะเอาชนะคู่แข่งได้อย่างไรนะคะคือเขาจะทำการทดสอบแบบนี้ตลอดกับผลิตภัณฑ์ใหม่ๆนะคะและเขาก็จะตั้งคำถามว่าอะไรคือสาเหตุที่คนจะซื้อผลิตภัณฑ์ของเราแทนที่จะไปซื้อของคู่แข่ง อันนี้มันคือไอเดียที่ดีมากๆเลยทุกคน คือบางครั้งเราอาจจะแบบมองข้ามไปเพราะว่าเรามีหลักการเยอะแยะเรามีคำสวยหรูเรามีนู่นนี่นั่นโอ้ยแบบเต็มไปหมดนะคะแต่ท้ายสรุปแล้วอะ ลูกค้าเราเข้าใจไหม ลูกค้าเราจะซื้อของเราไหม แล้วมันยากไปหรือเปล่าอันนี้เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่เรารู้สึกว่าเออว่ะ เราต้องตั้งคำถามว่า อะไรคือสาเหตุที่ทุกคนจะซื้อผลิตภัณฑ์ของเราแทนที่จะไปซื้อของคู่แข่ง ชอบอันนี้มากในที่สุดก็มีสาระแล้วเดี๋ยวมาดูข้อที่5กันนะคะทุกคนข้อสุดท้ายข้อที่5นะคะก็ถือว่าเป็นคำคมเลยเนาะเพราะว่าเราชอบมากๆนะคะอ่านพร้อมกันทุกคนอ่านในใจแล้วเราก็จะอ่านให้ฟังนะอย่าแม้แต่คิดที่จะยอมแพ้ หาทางที่ทำให้สำเร็จ ว่าเราก็อยากจะแบบปริ้นแล้วก็แปะ ไว้ทุกที่หน้าห้องน้ำเอ่ยตู้เย็นเอ่ย ให้เราเห็นนะทุกคนคืออันนี้เขาอธิบายจากหัวข้อนี้ที่เขาแบบเหมือนแบบหาผู้ลงทุนเพิ่มแล้วแบบมันดูเหมือนจะเป็นไปไม่ได้เลยทุกคนแต่เขาไม่ยอมแพ้นะคะ แล้วมันได้จริงๆอะทุกคน อยากจะบอกว่าหนังสือเล่มนี้เป็นเล่มหนึ่งที่เราอยากให้ทุกคนอะ ซื้ออ่านเราป้ายยาเลยคือดีมากๆหนังสือเล่มนี้นะคะของจาก Live List นะคะเนาะก็ต้องขอบคุณสำนักพิมพ์ด้วยนะคะที่ส่งมาให้สตังค์แบงค์คือจริงๆเนี่ยเขาก็บอกว่าคุณสตังค์แบงค์คะเห็นชอบรีวิวหนังสือชอบหนังสือมีหนังสือเล่มโปรดอันไหนมาดูที่หน้าเว็บได้เลยนะแล้วก็ส่งให้ได้เลยนะคะเดี๋ยวเราส่งให้หนังสือเล่มนี้เหลือไม่กี่เล่มแล้วทุกคนเพราะว่ามันเป็นหนังสือที่นานมากๆแล้วนะคะเขาก็ไปค้นมาจนได้เนาะแล้วเราอยากจะบอกว่าข้างในอ่ะมันเป็นสีแบบนี้แล้วมันมีรูปร่างหน้าตาภาพอะไรอย่างเงี้ยแล้วเวลาทุกครั้งที่เราท้อหรือว่าทุกครั้งที่เราเหนื่อยหรือไอเดียมันตันนะทุกคนอันนี้จะเป็นหนังสือที่ให้ไอเดียเราเยอะมากในการที่เราจะเริ่มทำ business หรือบางสิ่งบางอย่างเนี่ย เราแบบมองมันแคบจนเกินไปอันนี้เขาก็จะให้ไอเดียได้แล้วก็หาทางออกได้ด้วยนะคะก็ต้องขอบคุณมากๆสำหรับหนังสือเล่มนี้จริงๆเหมือนแบรนด์นี้เขาก็มีหนังสือหลายเล่มอยู่เหมือนกันเนาะถ้าใครอ่านหนังสือเล่มนี้อยู่ชอบหัวข้ออะไรก็ลองคอมเมนต์มาหรือใครอยากให้มาแบบ highlight this book นะคะหัวข้อไหนหรือเรื่องอะไรยังไงก็สามารถมาบอกกันได้เพราะว่าจริงๆเนี่ยก็มีหลากหลายอันที่แบบอยากจะมาพูดเหมือนกันมันก็ดูสนุกดีแล้วก็สำหรับวันนี้นะคะนอกจากขอบคุณทางสำนักพิมพ์แล้วก็หนังสือเล่มนี้แล้วนะคะเราต้องขอบคุณเลยนะคะก็คือแบรนด์ของสตังค์แบงค์เองนะคะลาซี่นะคะ ที่เป็นผู้สนับสนุนนะคะของ episode นี้นะคะ ก็ตัวนี้เป็นโปรจีน่านะคะลาซี่นะคะ ตัวโปรไบโอติกนะคะที่ดูแลในเรื่องของช่องคลอดนะคะ ผู้ชายกินได้ด้วยนะ อันดับแรกนะคะ ช่องคลอดแล้วก็ลำไส้ตัวนี้จะมีงานวิจัยในเรื่องของระบบขับถ่ายใครที่ท้องผูกนะคะ ท้องเสียบ่อยๆนะคะแล้วก็ในเรื่องของผื่นแพ้ในทารก แล้วก็ในเรื่องของพวกแบบภูมิแพ้ตัวนี้ก็ช่วยได้ และที่สำคัญนะคะ encap มา 3 ชั้นทนกรดและน้ำดีนะคะ มากถึง 7 ชั่วโมงยังไม่พอแคปซูลของเราทำมาจากพืชนะคะ ก็คนที่เป็นมุสลิมก็กินได้ด้วย แล้วก็แคปซูลของเราเนี่ยทนกรดมากๆนะคะน้องจะไปแตกตัวที่ลำไส้พอดีทำให้ผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยเห็นผลได้ดียิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็อันนี้คือข้อแตกต่างนะคะ นี่เลยนะคะคำถามที่แบบว่าลูกค้าจะซื้ออะไรของเรา เพราะว่าตัวนี้เราใช้ตัวโปรไบโอติกที่กล้าท้าให้เอาชื่อไป search นะคะแพงกว่าโปรไบโอติกทั่วไปแน่นอนนะคะ encap มาเรียบร้อย ใช้แคปซูล DR Cap เราใช้จริงๆ มี trademark นะคะ แล้วก็เราไม่ได้มีแค่โปรไบโอติกเรามีแมกนีเซียม มี rosehip มีมะขามป้อมนะคะ มีวิตามิน D3 เนาะ มี B6 B2 B1 ใครที่อยากจะสั่งซื้อนะคะ โปร 7.7 407 บาทนะคะ 1 กระปุกมี 30 เม็ดกินหลังจากตื่นนอนทันทีนะคะ ทักมาที่ไลน์นี้ได้เลย และไม่ต้องกลัวนะทุกคนเรามีพี่เภสัชคอยให้คำแนะนำปรึกษาดีปะดีมากๆเลยนะคะ คือแบบเลิศมากทุกคนสามารถทักมาจองคิวด้วยตัวเองนะคะ ระบบจองคิวด้วยตัวเองง่ายมากๆนะคะ ตอนนี้มีพี่เภสัชประจำอยู่ 2 ท่านนะคะ ใครที่มีปัญหาคันตกขาวมีกลิ่นประจำเดือนเรื่องสิวนะคะ ทักมาหาพี่เภสัชได้เลยค่ะ เพราะว่าแบรนด์เราคำนึงถึงความปลอดภัยของลูกค้าเป็นอันดับแรก แล้วก็เรื่องของคุณภาพอันดับแรกเลยค่ะทุกคน บ๊ายบาย